ตกอีกแล้วค่ะ ตกหำละฝน โอ้ ลำไยก็สุกแล้ว ตกได้ตกดีเจ้าเจียงไฮ้ ฝนตกในสวนลำไย เหมาะขนาด ข้าวโพดงามตกแต่แต่เนอะ นอกำลังออกเจ้าเดี๋ยวแกงนอสู้กินแมลงนี่แกงนอ แกงนอลำลำ พอบรรยากาศฝนตกไปเจ้า เย็นสบายโอ้วันนี้ฮ้อนขนาดร้อนมาก ฮ้อนยางตะวันค่ำเลยวันเนี้ย หู้เลยอะว่าฝนจะตกนี่นะ อากาศเย็นขนาดเลยเจ้าตอนนี้นี่นะ พอลม ตกก็ตกบ่ได้คะแนนจะไปลมเตอดีน่ะบ่ล้มเจ้า คุณนะ ตอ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 อันนี้อยู่ในกระจกอันนี้ ขอบหน้าต่าง เหมาะขนาด ฟ้าห้องฟ้าคางเจ้า โอ้ โอ้ฟ้าแมบ ก็อีกก่อนนะเจ้านะ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้พอเจ้าตั้งได้บัดตกก็รอก่อนนะเจ้าเนอะต่อคิวเจ้า